และสำหรับห้องที่ผมได้นั้นก็คือผู้เล่นจะมีเลือด หนึ่งร้อยสิบ นะครับ และเมื่อเลือดของเราเนี่ยลดไปถึง หกสิบ หรือว่า ยี่สิบ เนี่ยเราก็จะได้เป็นลูกแก้วสมบัติมานะครับ อืม เล่นอะไรดีวะ ก็นั่นแหละครับทุกคน พอมันสุ่มตัวละคร สอง บาทมาให้ผมเนี่ย ผมก็งงๆอยู่นะครับว่าเออเล่นอะไรดีนะ แต่พอมันมีในตัวของเพนเทออนมาเนี่ยผมก็เลยเลือกเอาเพนเทออนเนี่ยลงไปคู่กับ Y นะครับ แล้วพอในส่วนของไอเทมเนี่ยที่เปิดมาแล้วเนี่ยเป็นในส่วนของไอเทมเวทนะครับผมก็เลยมองหาว่าอาจจะเล่น comp ที่เป็นเวทหรือเปล่าตอนแรกกะ <laughs> กะจะไปทางไอ้นี่ด้วยซ้ำนะครับดิสโก้นะครับพอถึงใน phase ของสองขีดหนึ่งเนี่ยผมก็ไปเจอในส่วนของ Augment Order Shimmer นะครับแล้วเปิดมาเป็นตัว Gold Collector นะครับผมก็เลยมองว่าน่าจะเก็บไว้ให้ Jinx แล้วเล่นเป็นในส่วนของพังไปเลยนะครับนี่ครับแล้วก็เปลี่ยนเอา Jinx มาลงนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวของ Gold Collector ให้ Jinx นะครับผม ก็ในช่วงของต้นเกมก็ยังสู้ใครไม่ได้นะครับทุกคน ก็ในช็อตนี้ก็เปิดมาเป็น Jinx Rapid Fire นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อยากได้เป็นกุนซู อุ้ยดัง พอหลังจากที่ได้เป็น headline Jinx มาเนี่ยก็สามารถกลับมาชนะได้เลยนะครับ และใน phase นี้เนี่ยบอร์ดผมก็ขึ้นเป็นเลเวลสี่นะครับ ผมก็เลยเอาตัวของเคนเนนเนี่ยมาลงให้มันเป็น Guardian สองนะครับ ไม่มีของให้ Jinx เว้ยอยากได้ธนู ขอธนู โอเคน่าจะได้นะ Jinx เราจะได้มีกุนซูใช้เสียที โอเค และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของความบันเทิงแล้วฮะ โอเค ก็ทำเป็นกุนซูอันนี้ทำไปเลยดีไหมเนี่ย โอเคทำไปเลยแล้วกัน Protector Wow อู้ ตัง อือขอตังหน่อย จริงเราจะฮิตสามแล้ว บ้านนี้เล่นอะไร Executioner น่าจะไม่มีใครแย่งหรือเปล่า เห็นมีอยู่บ้านหนึ่งนะที่เล่นเป็นพัง ยิง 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 เอ้ย ตัง ตัง โอ้ย ตัง ตัง โอ้โห Go Collector ใกล้ได้เวลาละโลแล้วแหละ เดี๋ยวจบขึ้นสามขีดหนึ่งก็โลแล้ว พังการเดียนเหรอ โอเคมาโรกันเลยนะ โอเคฮิตแล้ว ขึ้นเป็นพังอันนี้เลยแล้วกัน พังสี่ อุ้ยแรงมาก อุ้ย และใน สามขีดสอง เนี่ย Augment ก็จะมาเป็นใน Augment ของ Prismatic นะครับผม แล้วผมก็ได้เลือกเป็นตัวนี้นะครับ ที่ทำให้ทีมของเราเนี่ยมีโอกาส Critical แล้วก็ skill เนี่ยสามารถติด Critical ได้นะครับ อืม อุ้ย ตัวหน้าเริ่มเอาไม่อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ยิงยิง ยิง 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 ไม่ดับตังมาให้เราหน่อยอะขาดหนึ่งครับ อุ้ย โอเค ฮิตแล้ว วาย สาม นะ จากนี้ก็เก็บตังค์ขึ้นเวลไปเวลหก นี่จริงมีของสองอย่างเองอะเนี่ย เอาเป็นอะไรดี อันนี้เราไม่ต้องการ ไอ อี แล้วนะครับ เพราะว่าเราหยิบเป็น Augment ของแทงแล้วกันเนาะ หยิบเป็นพวกของแทง อ่ะ เป็นผ้าคลุม โอเค สองเสียทีนะ เดี๋ยวเราขึ้นหก โอ้เจ๋งยิงอย่างแรง ฮึบ เพเดออนขาดสอง เติมการเดียนอีกตัว อุ้ย อีโอ้ย ไฟลุก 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 เพเดออนขาดหนึ่ง โอเค เพเดออนฮิต ขอของมางี้ อยากทำ Jinx สี่ดาว อือหือ โคตรแรงอะ และใน Augment ชิ้นสุดท้ายนะครับ มันก็จะมาเป็นตัว Silver นะครับผม แล้วผมก็ตัดสินใจเลือกเป็น Augment ตัวนี้นะครับผมเพื่อให้มันมาตัดเลือดนะครับผม เพราะว่าในทีมผมเนี่ยไม่มีของตัดเลือดเลยนะครับ อืม นี่แล้วกันเป็นตัดเลือดนะ ตัดฮิลดิ เออ ตัดเลือด เออ ก็เหมือนกันปะวะ ผมจะทำ Jinx สี่ดาว ผมทำเป็นเฮกเทคเลยดีไหมเนี่ย เฮ้ย ใจเย็น อย่าเพิ่ง เออ เออ หยุดไม่อยู่ หมูเรียบร้อย ต้องเป็น Giant Slayer ไม่ก็ Death Blade อ่ะ นี่สักของสองชิ้นนะ เฮ้ย จริง อืม ขึ้นเวลเลยดีไหม ขึ้นเจ็ดแล้วไปเติม Guardian เป็น Guardian สี่ หน้าเราจะได้ถึกขึ้น อยากได้เป็นดาบไม่ก็ธนูนะ ดาบเลยไหม เอาแบบแรงๆไปเลย โอเค Death Blade แรงไส้แตก ปึ๊บ Death Blade เดี๋ยวเราขึ้นเจ็ดแล้วก็เติมเป็นอามูมูขึ้นเป็น Guardian สี่นะครับ อืม โอ้โห ไม่มีใครเอาอยู่อ่ะช็อตนี้ ให้ Jinx มาอีกหนึ่ง โอเค เติมเป็น Guardian เรียบร้อย เป็น Guardian สี่นะครับ อือหือ อือหือ จบไวมากเลยอ่ะ อือหือ ทุกคนว่าผมเล่นเก่งปะหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะทุกคน ผ้าคลุม โอเค ตัวนี้เป็นกากอย ฮึบ ทำถุงมือเลยละกันนะ ถึงตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังคิดนะคะว่าจะเอาน้องเกวนเนี่ยไปเล่นยังไง หรือว่าจะเอาเป็นเคทลินเนี่ยไปเล่นเป็นลาพิษไฟสีดีนะ แต่สุดท้ายผมก็เลือกที่จะขายเคทลินนะครับ อือ อ๋อ ยิงแรงจัด โอ้ มาแล้วจริง แล้วผมก็ตัดสินใจขึ้นเลเวลแปดนะครับ แล้วก็ลงเป็นน้องเกวนนะครับ แล้วก็เอาตราเนี่ยให้เกวนเป็นพังนะครับผม แล้วก็ใส่ไอเทมที่เป็น Titan Resolve ให้น้องอีกนะครับ อือหือ เฮ้ย อะไร drop อะของใครอะไม่ใช่ของเรา อ๋อ มันน่าจะเป็นตั้งแต่ตอนเริ่มเกมที่มันได้ เอช พี แล้วเมื่อ เอช พี มันเหลือต่ำหรือเปล่า เอาเอออะไรดีนะ หมัดไหม ลาปิดเหรอ เฮ้ย ลาพิษน่าสนใจอยู่นะ แล้วก็เพิ่มลาพิษอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลาพิษสี่ ไปหาเคทลินมาเพิ่มอะไรเงี้ย ให้หมอนี่ไปก่อนแล้วกัน ทุกคนครับ แล้วจู่ๆ skill ความเทพของผมมันก็ติดอีกแล้วครับ ดูนี่สิครับทุกคน สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ ออกมาสองตัวแล้ว อือหือ มันนีมันนีโอ้ย ตังค์ได้เยอะจังอะพอเลือดเหลือน้อยมาได้ตังค์เยอะทุกคนดูดีๆนะเว้ย คือผมเล่นโคตรเก่งอะทุกคนดูดิ อือหือมันมาอีกแล้วอะทุกคน เฮ้ยสามเปอร์เซ็นต์นะโหลสองดาวไปแล้ว และจิงผมเหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือสี่ตัว สี่ตัวเหลือสี่ตัวได้สี่ดาว เวลเก้า อุ้ย อืม ไม่ไหว เว้ยจริง เว้ยจริงอะ จริงสี่ดาว มาแล้ว ขึ้นเก้า ลงเคทลิน ถ้างั้นแฮนด์ออฟจะติด อ่ะ เอาไป อีหนู อือ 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 เออ อุ้ย เออ อ๋อ ไม่ไหวอะดิ เหลือกี่คนเนี่ยสองคน อืม อือหือ ยังมีชีวิตรอดอยู่อีกเลยเกมนี้มันได้จบไปแล้วครับ <laughs> คนนั้นคือเขาไม่มาเอาของเลยคือผมเห็นเขาผมก็แอบสงสารอยู่นะครับ เขาน่าจะปล่อยเมาส์ไปแล้วอ่ะทุกคน และใน turn สุดท้ายนี้ผมก็ขึ้นเลเวลเก้าแล้วก็ลงเคสลินนะครับ เพื่อเอา Rapid Fire สี่นะครับ โอ้โห โคตรจะตอกย้ำนะครับทุกคน เขาน่าจะสู้เราไม่ได้แล้วล่ะ ไม่เล่นแล้วด้วย ยอมไปแล้ว แต่ถึงยังไงเราก็มารับชมศึกสุดท้ายกันดีกว่านะครับทุกคน โอเคเรียบร้อย น้ำแบบว่า เย้ขึ้นแรงโกแล้วครับ